สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชคค่ะ เลขพิเศษนะคะ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ดหกแปด หกแปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด ล่างนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เลขกุมารเบิกทรัพย์นะคะ ให้หลักหก หลักเจ็ด รูดหก วิ่งหก รูดเจ็ด วิ่งเจ็ด เลขเจาะใจลุงหวังนะคะ ให้หลักห้าหลักสาม ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด แมงปอนะคะ บน สามห้าเก้า สามหกเก้า หนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งห้าแปด เก้าสามเจ็ด บนล่างนะคะ ห้าเก้า ห้าสาม ห้าแปด หกเก้า สามเจ็ด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด หนึ่งสี่ คำชะโนดนะคะ ให้หลักสอง หลักหก และหลักเจ็ด คลายความสวยนะคะ ให้หลักหก ระวังเลขเบิ้ลนะคะ สองสอง หกหก เจ็ดเจ็ด รูปคู่นะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามตัวนะคะ หกสองหนึ่ง หกหกหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง แปดสองห้า แปดหกห้า แปดเจ็ดห้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เฮงเฮงรวยรวยทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ